นี้เรามาดูรถนะคะเป็นฮุนไดนะคะรุลลอยรุ่นอีลิกนะคะตัวจอตัวนี้นะคะตัวนี้จะติดตั้งมาเพิ่มจะเป็นจอ a n d ด o i d ที่ลิงกับจอข้างหลังนะคะตัวนี้ก็ติดตั้งมาเพิ่มจะเป็นจอ15นิ้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูรถนะคะเป็นฮุนไดนะคะรุลลอยรุ่นอีลิกนะคะตัวนี้จะเป็นหน้ากระจังหน้าเพชรหรือเลือกอย่างหนึ่งหน้าไดมอนนะคะตัวนี้นะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันข้อมูลตัวรถนะคะจะเป็นปี2020นะคะจดทะเบียนปี2020เลยแล้วก็เป็นไฟไฟ LED แล้วเลยไลท์นะคะตัวรถสีบอลน,นะคะตัวนี้ดูข้อมูลได้เลยรถเจ้าของซื้อใต้แดงคันนี้ไม้น้อยด้วยนะคะไม้นิดเดียวเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะคะ ตัวรถตัวรถสีบอลน,นะคะหรือเป็นสีซินเลอร์นะสีบอลรักษาง่ายล้อแม็กนะคะล้อแม็กติดมาจากศูนย์เลยทันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กของฮุนไดมีทั้งดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะคะตัวไฟเลี้ยวนะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นเป็น,เป,นเป็นหลอดไฟตามน,นี้นะคะเดี๋ยวข้อมูลภายในกันนะคะเดี๋ยวเราดูก่อนทีละอย่างพอดีรถก็เพิ่งจะเข้ามาเจาะด้วย ตัวอ e ีลิกนะคะอีล e ิกที่เขาติดมาจากศูนย์ตัวจอตัวนี้นะคะตัวนี้จะติดตั้งมาเพิ่มจะเป็นจอ Android ที่ลิงกับจอข้างหลังนะคะจริงๆตัวนี้จะไม่ได้มีมาจากศูนย์จะของเดิมเขาติดตั้งเพิ่มมานะคะแล้วก็ข้อมูลเลขไม้นัปปัจจุบนันไม่ไม่เยอะด้วยนะคะไม่อยู่ที่ประมาณส0,000กิโลแค่นั้นเอง สามารถรับโทรศัพท์นะคะเปิดเล่นเครื่องเสียงได้เป็นเจอ Android นะคะดู YouTube ได้ในรถนะคะสามารถลิงค์ลิงก์เข้าหากันข้างหลังได้ด้วยเด็กๆก็สามารถดูรถได้ด้วยนะคะดูดูข้อมูลจากตัวเครื่องเครื่องเสียงนะ,ะเดี๋ยวดูข้อมูลกันก่อนนะคะเจ้าของซื้อป้ายแดงมาเลยนะคะข้อมูลประวัติตรงทุกอย่างเลยจ้ะตัวของ e l i ิกนะคะ e l i ิกจริงๆจะไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะคะตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะของอ e ีลิก นะคะตอนนี้ราคาเราเปิดไว้ที่1 2 8 8 0 0้านแต่ว่าของแถมคืออะไรตัวนี้เราจะให้ประตูไฟฟ้านะคะทั้ง2ข้างนะคะมีรับประกัน1ปีให้นะคะตัวนี้แล้วก็รายละเอียดตัวรถนะคะเดี๋ยวเราดูทีละอย่างก่อนแล้วกันเนาะจอแอนดรอยตัวนี้นะคะตัวนี้ก็ติดตั้งมาเพิ่มจะเป็นจอ15นิ้วนะคะเด็กๆหรือใครสามารถดูได้เลยนะคะสามารถลิงก์จากจอข้างหน้าได้เลยแล้วตัวอบ์ดนะคะตัวนี้ ถึงจะเป็นรุ่น e ek, อีเล็กเบาหมุนหากันได้นะคะตัวนี้เดี๋ยวเราดูมาดูเบาก,กันทั้งสองข้างเลยนะคะยกเลยยกได้เลยนะคะตัวนี้หมุนเข้าหากันได้อันนี้ก็จะเป็นเบาะเสริฟนะคะเบาะเสริฟนี่หมุนเข้าหาเข้าหากันได้เลยทั้งสองข้างเลยนะคะตัวเบานั่งสบายนะคะเอ็ดที่นั่งถ้าเบออาอันไหนเราไม่ใช้เราสามารถเลื่อนพับเก็บได้เลยนะคะน,นี่ก็จะเป็นเบาเสริมเขาตัวรถนะคะ,ะ,คะจะเป็นป้ายฟ้า ป้ายฟ้านะคะจะจดเป็น11เที่นั่งนะคะตัวนี้เบาะสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะตัวนี้แล้วก็พับจากข้างในได้เลยครับนี่ใส่ของได้เยอะใส่ของได้เยอะใส่กระเป๋าเดินทางหรือใส่กระเป๋ากอล์ฟข้อมูลตัวรถเดี๋ยวเรามาดูกันตัวรถนะคะเนียนๆเ,เลยนะคะ<า>น็อตท้ายไม่มีขยับแน่นอนรับประกันเลยนะคะน็อตท้ายฝาท้ายเดิมๆเลยเนียนๆเลยคันนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องหลังให้นะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเซนเซอร์เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะติดมาจากศูนย์นะคะจะมีเซนเซอร์ทั้งหมด1 2 3 4 4ตัวนะคะตัวรถเนียนๆกิ๊บๆเลยคันนี้ใช้งานได้เลยแล้วก็ข้อดีของเขาประตูไฟฟ้าเราให้ทั้งสองทั้งสองบาบแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้ากันหน้ารถนะคะตัวหน้ารถของตัวคุนไดรุ่นอ e ีเล็กนะคะเครื่องจะตัวเดียวกับดีลักนะคะเครื่องตัวเดียวกัน นะคะแต่ว่ารายละเอียดก็ต่างกันแค่ออปชั่นแค่นั้นเองออนะคะฝ<อ>ากระโปรงเลยดูสีเนียนๆเ,เลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ,ะ,คะทั้งสองข้างเลยน็อตดเดิมแต่ความร้อนดเดิมยังอยู่รถสวยๆตอนนี้มีจํานวนน้อยแล้วก็หาได้ยากด้วยนะคะอย่างเป็นรุ่นฮุนไดเนี่ยเป็นรถตู้แล้วก็เลขไม่เยอะด้วยนะคะน้ํามันเครื่องห้องเครื่องนะคะไม่มีซึมเลยนะคะดูได้เลย ตัวนี้เอาไปใช้งานได้สบายเลยนะคะตอนนี้ถ้าเราต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะต้องการจะจัดไฟแนนซ์ตัวนี้จัดได้เยอะนะคะจัดได้เยอะอยู่ที่เครดิตลูกค้าเลยดอกเบี้ยนะคะตีเป็นดอกเบี้ยรถเก่งได้เลยเริ่มต้นอยู่ที่2 7งแค่นั้นเองนะคะอยู่ที่เครดิตลูกค้าแล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่น น้ำมันเต็มถงังประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างรับประกันให้1ปีรับประกันเครื่องเกียร์ของตัวรถให้อีกนะคะถือว่าคุ้มเลยนะคะคันนี้รถเพิ่งมาจอดแล้วก็ถ้าสนใจติดต่อเบอร์นิดได้เลยเรามีบริการนอกสถานที่นะคะรถเนียนๆส,สวยๆกิ๊บกอย่างนี้แนะนำให้ใช้ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ